สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับก็จะเป็นเทมเพลต lower third ขึ้นชื่อใส่รูปแบบนี้เลยนะครับรูปแบบสวยงามมินิมอลแบบนี้เลยนะครับสามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมด สามารถเปลี่ยนรูปได้เปลี่ยนข้อความได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะก็ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้กดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็ทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้ครับสามารถใช้ได้ในโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปนะ 2021 2022 สามารถใช้ได้หรือถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้ในปี 2023 2024 แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะแต่ต้อง 2021 ขึ้นไปนะถ้าต่ำกว่า 2021 เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ไม่ต้องอ่านหรอกใช้ไม่ได้เลยเพื่อนๆไม่ต้องโหลดก็ได้นะถ้าเกิดใครใช้โปรแกรมต่ำกว่า 2021 นะพอเจอแบบนี้แล้วนะไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะมาที่ Premiere Pro นะให้เพื่อนหาแถบคำว่ากราฟิกด้านบนนะตรงนี้นะหาคำว่ากราฟิกนะแล้วก็ให้เพื่อนนะครับเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยลากอย่างนี้นะมาใส่ในนี้รอกระพริบนิดนึงแล้วก็ทำการเลื่อนหานะมันจะชื่อว่า Lower Third V61.8 นะวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยลากลงมาอย่างนี้กดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แต่ก่อนอื่นครับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับผมทำมาที่ขนาด 4K นะถ้าเกิดใครไปใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K นะทำการคลิกขวาก่อนแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะกดเข้าไปมันก็จะพอดีกับโปรเจกต์แบบนี้แล้วนะ แล้วก็ให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะกดมาเพื่อที่เราจะมาปรับแต่งแก้ไขตรงนี้ครับมันจะเขียนว่าเปลี่ยนรูปก็ให้เพื่อนทำการ import รูปของเราเข้ามาก็เป็นประมาณนี้รูปเราก็มาลองเช็คดูว่าเราอยากได้รูปไหนลองเลือกดูสมมุติเราอยากได้รูปนี้ให้เพื่อนทำการลากรูปมาใส่ในนี้แค่นี้เปลี่ยนเลยทันทีง่ายมาก แล้วก็สามารถปรับแต่งได้ก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นลง ประมาณนี้ความโค้งเนี่ยครับปรับได้เราอยากได้เหลี่ยมได้กลมได้โค้งได้มนยังไงเราปรับกันได้เลยแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเงารูปเงารูปตรงนี้เนี่ยก็คือเงาปกติเพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้เลยนะแล้วก็มาในส่วนของข้อความเราก็เปลี่ยนข้อความไป แล้วก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์ประมาณนี้ แล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้แต่ผมใช้สีดำดีกว่าแล้วก็ตำแหน่งข้อความก็เปลี่ยนได้ข้อความที่2ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ครับแต่ผมจะ เปลี่ยนฟอนต์แล้วกันไม่เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้แล้วก็ปรับขนาดใหญ่หน่อยประมาณนี้เป็นไงโอเคไหมสีข้อความก็เปลี่ยนได้ตำแหน่งเปลี่ยนได้สีพื้นหลังก็เปลี่ยนได้นี่สีพื้นหลังความกว้างเปลี่ยนได้นี่ความกว้างถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อความที่ยาวๆเนี่ยแล้วพื้นหลังเนี่ยเรากว้างขนาดนี้เพื่อนๆก็แค่มาปรับตำแหน่งรูปนะเนี่ยครับตำแหน่งรูปแล้วก็เลื่อนมาอย่างเงี้ยแล้วก็เลื่อนข้อความมาเลื่อนข้อความมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดข้อความของเรายาวนะอันนี้ในกรณีถ้าเกิดข้อความยาวอันนี้ก็คือปรับให้ดูแล้วก็ความโค้งพื้นหลังนี่ความโค้งใครไม่อยากได้โค้งได้เหลี่ยมเลยก็ปรับไปแต่ผมว่าโค้งๆหน่อยมันจะสวยนะแล้วก็ในส่วนนี้ครับจะเป็นเงาโดยรวมทั้งหมดนะผมปรับโค้งๆไว้ประมาณนี้ดีกว่าก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมปรับพื้นหลังให้มันเท่าเดิมดีกว่าแล้วก็รูปเลื่อนมานี่ เลื่อนชื่อมานี่ สวยงามพอปรับแต่งเสร็จประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกดที่ตัวเทมเพลตนะแล้วก็มาที่ Effect Control นะกดที่แท็บ Motion นะแล้วก็ทำการย่อหรือขยายตามใจชอบได้เลยนะแล้วก็มาวางตามตำแหน่งที่ต้องการเราอยากจะแนะนำชื่อใครแล้วก็ไปวางนี่ครับฟึบอ๋อสวยงาม ฟึบ นี่หรือจะเอาเทมเพลตตัวนี้ครับไปทำเป็น lower third แบบโซเชียลมีเดียก็ได้ลองดูนี่ลองดูผมปรับให้ดูสมมุติเราอยากปรับเป็น Facebook นี่ครับเอาโลโก้ Facebook มาใส่แล้วก็ใส่ชื่อเฟซใส่ชื่อเฟซ ใส่ชื่อเฟซนี่ครับชื่อเฟซแล้วก็ ให้ follow ด้วยนี่เป็นไงนี่ประมาณนี้ แค่นี้โอเคเอาเขียนชื่อช่องตัวเองผิด นี่ไอฟอนต์นี้มันบางไปหน่อยเอาหนาประมาณนี้โอเคเลยนี่เป็นไงนี่แล้วเราก็ไปขึ้นนะอันนี้แบบสมมุติเราอยากจะแนะนำ Facebook อะไรเงี้ยเราก็ว่ากันไปสมมุติเรามีอีกตัวหนึ่งเราก็ขึ้นไปฟึบเป็นเราอยากจะขึ้นเป็น TikTok เราก็ใส่ TikTok อีกตัวหนึ่งแล้วก็เพิ่มไปอันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะเพื่อนๆไปปรับแต่งความสวยงามเอานะนี่ครับ IG อีกตัวหนึ่งใส่เข้าไป <laughs> อยากใส่อะไรก็ใส่นี่เพิ่มเข้าไปเป็นไงนี่แล้วเราก็ไปแก้ไขข้อความกันเอานะอันนี้ก็คือทำให้ดูนะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ที่เป็นแบบแนะนำชื่ออะไรเงี้ยแล้วก็สามารถปรับแต่งได้หมดทุกอย่าง สวยงามก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ